คลาสสิก เก้าสิบเก้า นะคะ เป็น Pocket Day พกง่ายช่องเยอะนะคะ ชีวิตเบาสบายใช้ได้ทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าใบนี้เขาจะเป็น crossbody นะคะไซส์ medium ค่ะ สามารถสะพายได้ทุกวันและมีความคล่องตัวนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนกระเป๋าบ่อยๆ ค่ะ ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้มีช่องการจัดเก็บให้ถึง สาม ช่องด้วยกัน ดีไซน์ด้านหน้าสุดจะเป็นงานช่องซิปเล็กแบบนี้ เปิดมาเราจะเจอกับช่อง cosmetic ค่ะ สามารถจัดเก็บเครื่องสำอางได้แบบครบจัดเต็มนะคะ มีช่องลิปสติก สาม ช่อง มีช่องใส่แป้งพับ หนึ่ง ช่อง ใครไม่อยากใส่แป้งพับในช่องนี้ก็สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ค่ะ ถัดไปซิปที่ สอง จะเปิดขึ้นมากว้างหน่อยนะคะ ลูกค้าเขามีปีกกันตกให้ ไม่ต้องกลัวร่วงกลัวหล่นนะคะ เปิดมาปากกระเป๋ากว้าง หาของได้ง่าย ใส่สมุดโน้ตได้ปากกาหนึ่งแท่ง สอง ช่องซ้ายขวาเนี่ยใส่เป็นช่องอเนกประสงค์นะคะ ไม่ว่าจะทิชชู่เปียกนะคะ กระดาษซับหน้ามันหรือ power bank ขนาดเล็กก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดไปช่องสุดท้ายจะเป็นช่องซิปหลักนะคะ ซิปหลักเปิดมานะคะ ดีไซน์กระเป๋าตรงกลางค่อนข้างโล่งกว้างใส่ของได้เยอะนะคะ แบ่งช่องอเนกประสงค์มาให้สองฝั่งแบบนี้ซ้ายขวาค่ะ และที่สำคัญนะคะยังมีช่องซิปซ่อนให้ด้วยค่ะ ใครนะคะจะเปลี่ยนช่องซิปซ่อนเป็นช่อง wallet หรือว่าใส่ของสำคัญเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนใส่ได้เลยค่ะ และรุ่นนี้นะคะยังมีสายคล้องกุญแจให้ด้วยหนึ่งเส้นค่ะ เอาไว้คล้องกุญแจบ้านคล้องกุญแจรถนะคะ ไว้หาของได้ง่าย ๆเลยนะคะ พื้นที่ตรงกลางกว้างและโล่งใส่กล่องแว่นได้ใส่ร่มพกพาได้นะคะ สะดวกสบายใช้ได้ทุกวันเลยค่ะ สมกับที่เป็น Pocket Day จริงๆ ค่ะลูกค้ายังไม่หมดแค่นั้นเพราะช่องด้านหลังสุดเนี่ยยังเป็นช่องซิปเล็กซิปซ่อนนะคะ สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ทุกรุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ Android นะคะ ใส่เคสหรือไม่ใส่เคสก็สามารถใส่ได้ ตัวสายสะพายนะคะ จะเป็นสายสะพายที่ยึดติดกับกระเป๋าไม่สามารถถอดออกได้นะคะ สามารถปรับสั้นปรับยาวได้สบายๆ และคล่องตัวได้ทุกวันค่ะ และเราไม่ต้องเปลี่ยนกระเป๋าบ่อยด้วย สิบสาม ช่องการใช้งานบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ขนาดรุ่นนี้ ยี่สิบสี่จุดห้า เซนติเมตรหรือ เก้าจุดหก นิ้ว และความลึกก้นกระเป๋าที่ เก้า เซนติเมตรหรือ สามจุดห้า นิ้ว ความสูงของกระเป๋า สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรหรือ เจ็ดจุดสอง นิ้ว น้ำหนักเบาหายห่วงสะพายได้ทั้งวันไม่ปวดบ่าไม่ปวดไหล่ สามร้อยสิบห้ากรัมเท่านั้นค่ะ รุ่นนี้มีให้ทุกคนเลือกทั้งหมด ห้า สีด้วยกันค่ะ สีที่สะพายอยู่จะเป็นสี Bubble Milk Tea นะคะ เป็นสีน้ำตาลอมเหลืองค่ะ รุ่นนี้ให้ความอ่อนละมุน แล้วก็มีความขี้เล่นนะคะ ถัดไปเป็นสีมอคค่ามูสค่ะ น้ำตาลอมส้มเบจนะคะ ให้ความ soft ละมุนและดูนุ่มนวล ใครชอบโทนสีแบบนี้จัดได้เลยนะคะ ให้ความสีละมุนมาก ใส่เสื้อผ้ากับสีอะไรก็ match กระเป๋าได้ง่าย ๆ ค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นสี Smoke Grey เป็นเทาอ่อนอมชมพูนะคะ ให้ลุคสุด cool และดูทันสมัยค่ะ และสีถัดไป Mango Teen ค่ะ รุ่นนี้บอกเลยว่ามีความร่าเริงสดใสและดูมั่นใจ เพราะว่าโทนเป็นม่วงเข้มอมแดงค่ะ สีสุดท้ายสี safe zone ของใครหลาย ๆ คนนะคะ นั่นก็คือสีดำสนิท Classic Black สะพายง่าย match ได้ทุกลุคค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สิบสาม ช่องการใช้งานบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆคลาสสิก เก้าสิบเก้า นะคะ ให้เป็น Pocket Day ของลูกค้านะสะพายง่ายใช้ได้ทุกวันค่ะ